สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้พี่สตัง
น้องเป็นปากมันตลาดมา
จะพาใบบัวทำอะไรคะพี่สตังสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ อ่ะ วันนี้จะพาใบบัวทำอะไร เอาลูกบอลมาเตะกับพี่ไปลูกไปเตะบอลกับพี่เด้อ เตะบอลเตะบอลกันหน่อยเล่เอาลูกบอลมาเตะหน่อย พี่ตังเล่นกับหนูหน่อย สองพี่น้องก็จะเล่นอะไรกัน เลย มาเว้นมาลูกหลามา กินน้ำบ่มันลูกบอล เอาลูกบอลมาลูกบอล กินน้ำปะกินน้ำปะ มาลูกมา เร็ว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  เตะบอลก่อนอ่ะเอาบอลไปลูกอ่ะ สวัสดีค่ะ ของเล่นที่ใบบัวเล่น ได้ทนที่สุดก็จะเป็น ล้อรถนะคะ หาอะไรในล้อรถคะ
ยกยังพวกยกยังกิน
ทำอะไรคะ หาอะไรลูก
ยกที่ตมมั้งมัน
จูงแขนน้องไป อ๋อพี่ตังหนูจะลากลูกบอลให้ด
หาหูนู
พี่ตังหนูจะลากลูกบอลลาก ล้อรถให้ดู
มันสั่งหลักใหม่
อู้แข็งแรงขนาดนั้นเลยค่ะ
บนเพดานหนองมันขูดหนัง ปากหนัง
หนึ่งสองตั้ม หนึ่งสองตั้ม ลูกบอลอยู่ไหนวะลูกบอลเล็กอยู่ไหนวะพี่ตังไม่เอามาเตะบอลกับน้องอะลูก เอาลูกบอลมาเตะกับน้องแล้วลูกแล้วเอาลูกบอลมาเตะกับน้อง โอ้ยล้มแล้ว
ที่แรกตอนน้อยๆได้1 ขวบเห็น ห่วงยางปิ่นกับห้องโอ้โหเด้ จะหนีไงล่ะบ่มี
ล้มลูกล้ม เตะบอลกับพี่ตังแล้วเตะบอลกับพี่ตังพี่ตังเตะบอลกับหนูหน่อย มาดูยามเย็นนะคะใบบัวเล่นแล้วเล่นรอ สวัสดีจ้า ว้าต้องแข็งแรงขนาดนั้นเลยเนาะลูกโอ้ดันใหญ่เลย เตะบอลกับพี่ตังแล้วลูกเด้อพี่ตังเอาลูกบอลมาแล้วพี่ตัง เล่นกับหนูหน่อยนะพี่ตัง ของเล่นในตำนานของหนูก็คือล้อรถค่ะที่ทนที่สุดแล้วค่ะ พี่ตังเอาลูกบอลมาแล้วลูก บอลมาแล้วเตะบอลไหม เตะบอลก่อนเตะบอลพี่ตังเข้ามาเตะบอลกับน้องแล้ว พี่ตังเตะไปให้น้อง พี่ตังเตะมาตักเตะแล้วพี่ตังไปเก็บลูกบอลมาให้น้องก่อน พี่ตังไปเก็บลูกบอลมาให้น้องก่อนเร็ว น้องออกกำลังกายยามเย็นค่ะ พี่ตังเล่นลูกบอลกับพี่ตังเล่นลูกบอลกับหนูก่อนค่ะใบบัวจะเล่นลูกบอล เอาเตะมาพี่ตังเตะมาแล้วพี่ตังเตะมาแล้วแล้ว โอ้เก่งเก่ง เตะบอลกับพี่ตังเอาเตะมาเตะบอลมาอ้าวพี่ตังออกไปแล้วลูก พี่ตังเก็บให้หนูหน่อยพี่ตังเก็บให้หนูหน่อย พี่ตังเก็บให้ใบบัวหน่อยค่ะ ไปลูกไป เอาเตะมาลูกเตะมา เตะบอลแล้วเอาเตะมาจ้าเตะให้ปิ้ว ปิ้ว อ้าวปิ้ว อ้าวพี่ตังเตะมา เตะบอลแล้ว เตะบอลเตะบอล มายังลูกบอลกันยังลูกบอลกัน โอ้ยายเก็บมาให้หนูหน่อย เก็บมาให้หนูหน่อย
เธอต้องเล่นอย่างนี้แหละลูก
ไปเตะบอลนะเตะบอลเตะบอลกับพี่ตังนะเอาพี่ตังจับลูกโก้ เลี้ยงลูกก็เป็นเด้อยังวะ ขาหลังขาหลัง เอามาได้ เก่ง ติ้วเก่งลูกละเล่นอย่างนี้แหละพี่ตังไปเก็บบอลมาให้หนู
ผมว่าพาไปเล่าก็ไปได้ก่อนนะได้เงิน
หนูจะเลี้ยงบอลของ
โอ้เลี้ยงบอลก็เป็นค่ะทุกท่านจ๋า
ต้าเลี้ยงบอลหน่อยก็เป็น
ลูกบอลหนู
อันนั้น ค่อยเห็นแต่บอลไง
ลูกบอลหนู หนูจะเล่นบอลกับพี่ตังค่ะขาหลังขาหลังพี่ตังบอกขาหลังทุกคน เตะปิ้ว
ไปต่อไปเด้อมอดเลย ไปปล่อยเทรี่เด้อไปปล่อย
หนูจะเล่นบอล
ถ้าหนาวเป็น
ปิ้ว ปิ้ว
จ้าไปลงจักยังหรอก
แม่เกือบหลบไม่ทันเลย
ไป
เตะบอล
ไปใส่ตัวไปเดี๋ยวไม่เกี่ยว ไปใส่ไปก่อน
หนูจะ
ไปเป่าว่าแล้วมันไปลงไปเลย
นะ เอาไปเก็บลูกบอลมา พี่ตังเก็บลูกบอลให้หนูหน่อย หนูเล่นก่อน ตึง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 โอ้ยนอนแล้ว อาบแดดก่อนอาบแดดก่อนอาบแดดก่อน เฮ้ยมีเสียงด้วยค่ะ
หนังติดตาหน่อย นั่นค่ะแม่
เอ้าทำอะไร ทำอะไรลูก ทำอะไร หนูดีใจค่ะหนูได้เล่นกับพี่ตัง หนูได้เล่นกับพี่ตังค่ะลูก
แม่เอาแต่บอลไปตัวเรียนอย่างบอ
ไม่เป็นไรหนูน้องเล่นตรงนี้ก่อนแล้วลูก อ้าวหนูไปหาพี่ตังไป ขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะมาเยี่ยมใบบัวค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านสวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
เอาอย่างง่ายใบบัว